ผู้หญิงที่ผู้ชายชอบและเขาแคร์ พร้อมที่จะวิ่งไล่ล่า มีสามลักษณะนี้ค่ะ ข้อแรกเลยเนาะผู้ชายบอกว่าผู้หญิงที่รักสัตว์ค่ะ เป็นผู้หญิงที่ดูน่ารัก ดูมีเสน่ห์ ดูน่าทนุถนอม ดูเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ ดูเป็นคนที่อารมณ์ดี และดูเป็นคนที่ take care ดูแลเก่งนะคะ เพราะว่าอะไรส่วนใหญ่แล้วนะคะ คนที่รักสัตว์เนี่ยโดยปกติแล้วจิตใจจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีความเมตตากรุณานะคะ ดังนั้นจุดนี้แหละจึงทำให้ผู้ชายที่ชอบผู้หญิงอบอุ่นน่ะ แล้วเขารู้สึกว่าเจอผู้หญิงลักษณะแบบนี้แล้วเขาแพ้ทาง เขาแคร์จนหมดหัวใจ พร้อมที่จะวิ่งไล่ล่านั่นเองค่ะ ข้อที่สองค่ะ ผู้หญิงที่ชอบทำกิจกรรมกลางแจ้ง หรือเราเรียกว่า enjoy outdoor activities นะคะ ซึ่ง ผู้หญิงลักษณะแบบนี้นะ จะเป็นที่ตอบโจทย์ของหนุ่มต่างชาติ เพราะอะไร เพราะว่าฝรั่งเนี่ยเขาชอบกิจกรรมที่ outdoor หรือว่ากิจกรรมกลางแจ้งนะคะ อย่างเช่นการไปเดินป่า ปั่นจักรยาน ปีนเขาไปเที่ยว หรืออะไรก็ตามแต่ที่มีการผจญภัยนะคะ เพราะว่าอะไร มันจะทำให้รู้สึกผ่อนคลาย รู้สึกเบิกบาน ซึ่งถ้าเราสังเกตเห็นหลายๆคู่เนาะที่มีแฟนต่างชาติเนี่ย โดยเฉพาะเป็นแฟนฝรั่งนะคะ เขาก็จะมักมีกิจกรรมที่ค่อนข้างที่จะลุยนั่นเองเนาะ อันนี้คือในกรณีที่คู่วัยใกล้กันนะ ไม่ใช่แบบว่าถ้าฝรั่งที่สูงอายุมากๆแล้วเขาอาจจะลุยแบบนี้ได้ไม่เต็มที่นะคะ อันนี้คือกรณีที่เป็นวัยใกล้ๆกันนั่นเองเนาะ สเต็ปถัดไปข้อที่สามค่ะ มีความมั่นใจในตัวเอง ความมั่นใจในตัวเองนะคะ อันนี้คือเถียงไม่ได้เลยว่ามันเป็นเสน่ห์ที่น่าดึงดูดใจมากที่สุด เพราะไอ้เจ้าความมั่นใจเนี่ยค่ะ จะทำให้บุคคลคนนั้นน่ะเสริมออร่า เสริมเสน่ห์ให้กับตัวเอง คนมั่นใจอ่ะจำเอาไว้เลยเนาะ มักจะประสบความสำเร็จทั้งในเรื่องของการงาน การเงิน และก็ความรักค่ะ เพราะอะไร เพราะว่าเขามีความมั่นใจและเชื่อมั่นในตัวเอง ดังนั้นถ้าอยากจะสำเร็จหรืออยากให้ผู้ชายแคร์ อยากให้ผู้ชายวิ่งไล่ล่านะคะ คุณสมบัติเนี้ยผู้ชายบอกได้เลยว่า แพ้ทางผู้หญิงลักษณะแบบนี้และพร้อมวิ่งไล่ล่าทันที ทีนี้อยากจะเสริมมงคลเสริมมูนะคะ นำความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาในชีวิตเนาะ โค้ชเชมนะมีสีผึ้งแนะนำนะคะ ที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ไว ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงิน การงาน แล้วก็ความรักค่ะ จะทำให้คุณประสบความสำเร็จแบบง่ายๆนะคะ เพียงแค่คุณมีความเชื่อ มีความศรัทธาว่าสิ่งนี้จะสามารถที่จะช่วยคุณ เพราะอะไรเวลาที่เรามีความเชื่อมั่นแล้วอะ ใจเราจะไปผูกไว้กับตรงนั้นค่ะ ทีนี้พอใจเราผูกไว้กับตรงนั้น มันก็เกิดการสั่นสะเทือน หรือเราเรียกว่ากฎ สิบเจ็ด วินาทีของกฎแรงดึงดูดนะคะ ใจเรานึกถึงแบบนั้นบ่อยๆนะ มันจะเกิดการสั่นสะเทือน แล้วดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาในชีวิต แล้วไอ้เจ้าสีผึ้งนี่แหละที่จะช่วยเสริมให้คุณประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณขอนั่นเอง ทีนี้ใครสนใจอยากบูชาสีผึ้งนะคะ ติดต่อได้ที่แอดชะเอมได้เลยค่ะ